สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการหน้าเสาธง EP ที่ 2 นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์น้องๆนะคะ ว่าในสัปดาห์แรกนะคะ น้องๆรู้สึกยังไงบ้าง แล้วก็ความรู้สึกระหว่างเรียนออนไลน์กับเรียน onsite นะคะ ว่ารู้สึกแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์น้องๆกันเลย วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์น้องๆนะคะ ในการเปิดเทอมวันแรกนะคะ ว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อดิวค่ะ
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเทียนครับ
เปิดเทอมวันแรกรู้สึกเป็นยังไงกันบ้างคะ
ก็ดีค่ะ ดีแบบว่างานเยอะนิดหน่อยตั้งแต่วันแรกเลย
ระหว่างออนไลน์กับ onsite มีความแตกต่างกันไหมคะ
แตกต่างครับ แตกต่างมากๆเลย
เราถ้าเป็นเราเราชอบแบบไหนมากกว่ากันคะระหว่างออนไลน์หรือว่า onsite คะ
ส่วนตัวผมคิดว่า onsite ดีกว่า
onsite ดีกว่า แล้วของน้องล่ะคะ
onsite ดีกว่าค่ะ
อ๋อ onsite ดีกว่าใช่ไหมคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ น้องตะวันกับน้องมูคะในอาทิตย์แรกที่เปิดเทอมไปรู้สึกยังไงบ้างคะ
สนุกครับเจอเพื่อนเพื่อนดีสนุกเลย
อันนี้
ค่ะก็ดีค่ะก็เรียนอะไรสนุกดี
อ๋อโอเคพี่ขอถามเรื่องเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่างเรียนออนไลน์กับไปเรียนที่โรงเรียน ว่ารู้สึกเป็นยังไงบ้างมีความแตกต่างกันไหมแล้วก็เราชอบแบบไหนมากกว่ากันคะ
ชอบออนไลน์มากเอ้ยชอบ onsite มากกว่าครับ
onsite มากกว่า แล้วของน้องมุกล่ะคะ
ชอบ onsite มากกว่าค่ะ
onsite มากกว่าใช่ไหมคะไม่ทราบอันนี้อยู่มอะไรกันแล้วคะม.6 ใช่ไหมคะอ๋อใกล้ต่อมหาลัยแล้ว มีมหาลัยในดวงใจไหมคะตอนนี้
มีครับผม
ของน้องเป็นมหาลัยอะไรคะ
ผมมบูรพาครับผม
ม. บูรพาของน้อง
มธรรมศาสตร์ค่ะ
ม.ธรรมศาสตร์ใช่ไหมคะอันนี้สนใจคณะอะไรกันบ้างคะเนี่ย
ผม คณะศิลปกรรมครับ
ศิลปกรรมของน้องนะคะ
ศิลปศาสตร์ภาษาญี่ปุ่น
โอ้แสดงว่าภาษานี่แน่นใช่ไหมคะโอเคค่ะวันนี้เราก็มาเจอคุณพ่อแล้วก็น้องๆนะคะ เดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์นิดนึงว่า เปิดเทอมมาในอาทิตย์แรกรู้สึกยังไงกันบ้างคะ ชอบไหม
รู้สึกชอบค่ะ
ไปเรียนระหว่างออนไลน์หรือว่าไปเรียนที่โรงเรียนอันไหนสนุกกว่ากันคะ
ไปเรียนที่โรงเรียนค่ะ
ไปเรียนที่โรงเรียนสนุกกว่า แล้วของน้องล่ะคะ ไปเรียนที่ไหนสนุกกว่ากันเอ่ย
เรียนค่ะ
เรียนที่โรงเรียน แล้วอันนี้ขอถามความรู้สึกคุณพ่อหน่อยนะคะ ว่าชอบให้น้องไปเรียนที่โรงเรียนหรือว่าให้น้องเรียนอยู่ที่บ้านมากกว่ากันคะ
ชอบให้ไปเรียนที่โรงเรียนครับ ได้มีเพื่อนแล้วก็มี
อ๋อ
เข้าใจด้วยอาจารย์ถามอาจารย์ได้อะไรได้ครับผม
โอเคค่ะ ก็ถามความรู้สึกน้องๆแล้วเราไปเรียนที่โรงเรียนเนี่ยเจอเพื่อนๆเยอะไหมคะในสัปดาห์แรก
เยอะค่ะ
เยอะ happy เลยใช่ไหมคะโอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ การ์ดกับน้องฟุกพี่ขอสัมภาษณ์นิดนึงว่าในสัปดาห์แรกที่ไปเรียนเนี่ยเรารู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ามันดีกว่าออนไลน์นิดหน่อยเพราะว่าก็ได้เจอกับเพื่อนผมก็มีความสุขกว่าได้คุยกับเพื่อนได้อะไร แล้วก็เข้าใจมากกว่าเพราะว่าออนไลน์เนี่ยผมก็จะโฟกัสได้ไม่มากอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วของน้องอะคะรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ก็ไม่ต่างเลยพี่แต่แบบผมเป็นคนที่แบบออนไลน์ไม่ได้เข้ามาเรียนอะไรเงี้ยแล้วพอมาเรียน onsite มันได้มากกว่าแล้วมันแบบได้สังสรรค์กับเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนได้แบบมีกิจกรรมมากกว่าครับผม
อันนี้พี่ขอสัมภาษณ์นิดนึงน้องอยู่มอะไรกันแล้วคะ
ม.5 ครับ
ม .5 ของน้องแล้วคะ
ครับมห้าเหมือนกันครับ
ม .5 เหมือนกัน มีคณะในดวงใจที่เราอยากจะเข้าไหมคะ
ก็ไม่เชิงคณะในดวงใจอ่ะแต่ว่าชอบเกี่ยวกับจิตวิทยาอาจจะเข้าแนวๆนี้
อ๋อจิตวิทยาแล้วของน้องล่ะคะ
นิเทศครับ
นิเทศใช่ไหมคะมีมหาลัยในดวงใจที่อยากจะเข้าไหมคะ
ยังเลยครับยังไม่ได้คิดเลย
ยังแล้วของน้องล่ะคะ
ก็มีเล็งๆไว้ครับ
อ๋อเล็งๆไว้แล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะขอบคุณมากนะคะน้องอีกกลุ่มนะคะเดี๋ยวจะขอถามชื่อน้องๆก่อนน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อลีค่ะ
ชื่อลีของน้องล่ะคะ
ชื่อแพทค่ะ
ชื่อแพทของน้องล่ะคะ
ชื่อหยกครับ
ชื่อหยกพี่ขอสอบถามหน่อยว่าสัปดาห์แรกเนี่ยที่เราไปเรียนกันเนี่ยเรารู้สึกกันยังไงกันบ้างคะ
ก็เหนื่อยค่ะ
เหนื่อย
เดินเรียน
ก็ปวดขาค่ะ
ปวดขาแล้วของน้องล่ะคะ
ก็สนุกครับ แล้วก็ปวดหลังนิดหน่อยครับ
อ๋อโอเคแล้วก็พี่ถามหน่อยว่าระหว่างเรียนออนไลน์กับไปเรียนที่โรงเรียนเนี่ยชอบแบบไหนกันมากกว่ากันคะ
ชอบแบบเรียนออนไลน์ค่ะ
ออนไลน์มากกว่า
ชอบออนไลน์เหมือนกันนะคะ
ออนไลน์มากกว่า
ออนไลน์ครับ
ออนไลน์เหมือนกันถามเหตุผลนิดนึงได้ไหมว่าทำไมถึงชอบเรียนออนไลน์มากกว่า
มันสะดวกกว่าหลายๆอย่างอะค่ะ
แล้วของน้องแล้ว
มันแบบว่ามีเวลาว่างแล้วก็ผ่อนคลายมากกว่า
อ๋ออีกคนนึงแล้ว
ตื่นสายได้ครับ
ตื่นสายได้โอ้ยโอเคอันนี้เป็นคำตอบยอดฮิตเลยใช่ไหมคะก็ ของน้องๆนี่อยู่มอะไรกันแล้วคะม.5 น้องคู่มีคณะหรือว่ามีความสนใจอะไรใน มหาลัยน้องอยากเรียนมหาลัยไหนมั่งไหมคะมีไหมมหาลัยในดวงใจ
ยังไม่ได้ดูไว้เลยค่ะ
ยังเลยแล้วคณะในดวงใจมีไหมคะ
ก็มีดูไว้หลายอย่าง
อ๋อมีอยู่แล้วแล้วของน้องนะคะ
อยากเข้าจุฬาค่ะ
เข้าจุฬาคณะอะไรคะ
ศัลยแพทย์ค่ะแบบเป็นหมอค่ะ
เป็นหมอแล้วของน้องล่ะคะ
จุฬาเหมือนกันครับ แพทย์ครับ
เป็นแพทย์ใช่ไหมคะโอเคเป็นคณะที่น่าสนใจมากเลยค่ะก็วันนี้ขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะขอบคุณค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อแพงค่ะ
ชื่อแพงของน้องล่ะคะ
ไวส์ครับผม
ไวส์สอเสือด้วยนะพี่ขอสัมภาษณ์นิดนึงว่าในสัปดาห์แรกเนี่ยเราไปเรียนแล้วเรารู้สึกยังไงกันบ้างคะ
รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นมากแล้วของน้องล่ะคะ
เหนื่อยครับ energy หมดครับผม
Energy หมดเลยอันนี้น้องๆอยู่มอะไรกันแล้วคะเนี่ย
ม.4 ค่ะ
ม.4
สี่เหมือนกันครับห้องเดียวกัน
ม.4 เหมือนกันงั้นก็แสดงว่าเพิ่งไปโรงเรียนก็คือแบบไปเจอเพื่อนใหม่หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วความรู้สึกของการระหว่างเรียนออนไลน์กับเรียน onsite เนี่ยชอบแบบไหนมากกว่ากันคะ
ชอบแบบ onsite มากกว่า
onsite
ออนไลน์
ออนไลน์ถามเหตุผลนิดนึงว่าทำไมถึงชอบแบบ onsite มากกว่าคะ
รู้สึกว่ามันแบบมีสังคมมากกว่าได้เจอเพื่อนได้เจออะไรเงี้ยแล้วก็ แบบมันมีสมาธิในการเรียนมากกว่า
อ๋อแล้วของน้องล่ะคะ
ผมเกลียดการจราจรตอนเช้าครับผม
โอเคเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้ม.4 ใช่ไหมชอบเรียนวิชาไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ชอบเรียนคณิตกับฟิสิกส์ค่ะ
อันนี้กับฟิสิกส์แล้วของน้องล่ะคะ
ไม่ชอบทุกวิชาพอๆกันครับผม
โอเคค่ะเราเป็นเด็กกิจกรรมเนาะโอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเคียวครับ
ชื่อเคียวใช่ไหมคะพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยว่าในสัปดาห์แรกเนี่ยที่ไปเรียนเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ รู้สึก
สนุกไหม
ดีครับได้เจอเพื่อน
ค่ะแล้วอันนี้พี่ถามความแตกต่างหน่อยว่าระหว่างเรียนออนไลน์กับเรียน onsite อะน้องเคียวชอบแบบไหนมากกว่ากันคะ
ส่วนตัวชอบออนไลน์มากกว่า
ออนไลน์มากกว่า
เพราะมันไม่ต้องมาเสียเวลาเดินทางไปมา
ไม่แสดงว่าไม่ชอบเดินทางแบบนั่งรถนานๆใช่ไหมคะรถติดใช่ไหมคะโอเคค่ะ อันนี้น้องเคียวอยู่มอะไรแล้วคะ
ม.6 ครับ
ม.6 มีคณะหรือว่ามีมหาลัยในดวงใจที่อยากจะเข้าไหมคะ
คณะเข้าจุฬาครับ
ของจุฬาใช่ไหมคะ มีคณะไหมคะว่าเราอยากได้คณะอะไร
อักษร
อักษร
ครับ
โอเคค่ะ พี่ก็ขอให้น้องเคียวได้คณะที่ฝันไว้นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณอะไรคะ
ชื่อโอปอค่ะ
โอปอ น้องล่ะคะ
ชื่ออุ้มค่ะ
ชื่ออุ้ม น้องชื่ออะไรคะ
แพนด้าค่ะ
ชื่ออะไรนะคะ
แพนด้าค่ะ
แพนด้านะคะ ใช่ไหมพี่พูดถูกไหมโอเคค่ะ อันนี้ถามความรู้สึกนิดนึงนะคะ ว่าสัปดาห์แรกที่เราไปเรียนกันเรารู้สึกยังไงกันบ้างคะ
หนูยังไม่เครียดเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าแบบเขายังไม่ได้ให้งานเยอะ
อ๋อ แล้วของน้องล่ะคะ
หนูรู้สึกเหงาค่ะ เพราะว่านั่งห่างกัน
ห่างจากเพื่อนใช่ไหม แล้วของน้องล่ะคะ
โรงเรียนหนูมันสบายกว่าค่ะมันไม่ค่อยไม่ต้องทำอะไรเท่าไหร่ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะ พี่ถามนิดนึงว่าเราชอบเรียนออนไลน์หรือว่าเรียน onsite มากกว่ากันคะ
ส่วนตัวหนูคิดว่า onsite ค่ะ เพราะว่าจะได้เจอเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แล้วของน้องล่ะคะ
ชอบเรียนออนไลน์ค่ะ เพราะว่าขี้เกียจ
ขี้เกียจตื่นเนาะ โอเค แล้วของน้องล่ะคะ
onsite ค่ะ มันเข้าใจเนื้อหามากกว่า
อ๋อโอเคค่ะตอนนี้น้องอยู่มอะไรกันแล้วคะ
ม.6 แล้วค่ะ
โอ้ม.6 กันแล้วเหรอ อ่ะ <laughs> เขาเรียกว่ากำลังอยู่ในวัยแบบน่ารักน่ารักเนาะแล้วก็พี่ขอถามนิดนึงว่ามีคณะหรือว่ามหาลัยอะไรที่น้องสนใจที่อยากจะไปเรียนต่อไหมคะ
ของหนูเป็นเทคโนโลยีการแพทย์ค่ะ
เทคโนโลยีการแพทย์มหาลัยอะไรคะ
มหิดลค่ะ
มหิดลแล้วของน้องล่ะคะ
เป็นสถาปัตยกรรมค่ะ
ของมหาลัยอะไรคะ
ศิลปากรค่ะ
ศิลปากรของน้องล่ะคะ
มนุษยศาสตร์ค่ะ
มนุษยศาสตร์ของมหาลัยอะไรคะ
บุรพาค่ะ
บุรพาใช่ไหมคะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อกัดครับ
ชื่อกัดอ่ะคนต่อไปชื่อไม้เลย
ชื่อภูมิครับ
ชื่อภูมิส่งให้เพื่อนด้วยค่ะ
ชื่อภูมิครับ
ชื่อนายครับ
ชื่อบูมครับ
สัปดาห์แรกที่เราไปเรียนกันเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
รู้สึกว่าการจัดการมันไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่แล้วมันเริ่มมีคนติดแล้ว
อ๋อโอเคอ่ะแล้วของน้องล่ะคะ
ดีครับ
รู้สึกเด็กนักเรียน พร้อมสดใสดีครับ
ก็อาทิตย์แรกเพิ่งเปิดเทอมก็ยังไม่ได้เรียนอะไรมากแต่ก็สนุกดีครับได้เจอเพื่อนๆ
ก็เหมือนกันเลยครับ เหมือนกับว่าอยู่บ้านนานแล้วได้ออกจากบ้านนานๆที
ระหว่างเรียนออนไลน์กับเรียน onsite อ่ะชอบแบบไหนมากกว่ากัน แล้วก็ทำไมถึงชอบแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์ก่อนเลยอ่ะคนแรกเลยค่ะ ถือไมค์ได้เลย
ก็ onsite ครับ มันแบบว่า มันขี้เกียจไม่ได้อะ ครับ
Onsite ครับมันดีครับ
ชอบ onsite ครับเพราะว่าได้เจอเพื่อนด้วย
อ๋อชอบ onsite ครับเพราะว่าเหมือนเราได้แบบ active ตัวเองตลอดเวลาแบบไม่ได้ขี้เกียจอะไรครับ
ชอบ onsite เหมือนกันครับ เพราะว่าออนไลน์บางทีมันเรียนไม่ค่อยรู้เรื่อง
นี่น้องๆอยู่มอะไรกันแล้วคะทั้งหมดเลยม.6 แล้วใช่ไหมคะ แสดงว่าจะเข้ามหาลัยกันแล้วใช่ไหมคะ มีมหาลัยในดวงใจไหมคะ ว่าอยากเข้าที่ไหน ของน้องเข้าที่ไหนคะ
อยากเข้า ลาดกระบังครับ
ลาดกระบังของน้องนะคะ
เกษตรครับ
เกษตร
มกรุงเทพครับ
เทคนิคชนครับ
มอเกษตรครับ
เกษตรใช่ไหมคะโอเคค่ะ ก็พี่ๆก็ขอให้น้องๆได้มหาลัยที่น้องอยากจะเข้านะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อจินดานภัสค่ะ
อ๋อจินดานภัสมีชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
กระติบค่ะ
กระติก
กระติบ
กระติบกระติบขอโทษค่ะ <laughs> ขอถามขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ ว่าสัปดาห์แรกที่ไปเรียนรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ช่วงแรกๆก็สบายๆหน่อยค่ะ แต่สัปดาห์ต่อมาก็งานเยอะค่ะ
งานเยอะใช่ไหมคะ ระหว่างออนไลน์กับ onsite ชอบเรียนแบบไหนมากกว่ากันคะ
onsite ค่ะ
onsite มีเหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงชอบเรียน onsite มากกว่า
ได้เงินค่ะ
ได้เงิน อ๋อคือถ้าเกิดเราไปเรียนข้างนอกเนี่ยพ่อกับแม่ก็จะให้ตังค์เป็นค่าขนมใช่ไหมคะ
ทำธุรกิจในห้องค่ะ
โอ้ทำธุรกิจเอางานเข้าแล้ว <laughs> โอเคค่ะ แล้วอันนี้น้องอยู่มอะไรแล้วคะ
ม.6 แล้วค่ะ
ม.6 ม.6 แล้วใช่ไหมคะ มีคณะหรือว่ามหาลัยที่อยากจะเข้าไหมคะ
เล็ง BU ไว้ค่ะ
BU มีคณะคณะที่อยากเข้าเป็นคณะอะไรคะ
เป็นดิจิตอลมีเดียและศิลปะภาพยนตร์ค่ะ
โหขอก็พี่เขาขอให้น้องแบบได้คณะที่ใฝ่ฝันไว้น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อสาลีค่ะ
ชื่อสาลี น้องอีกคนละคะ
ฟิล์มค่ะ
ฟิล์มพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยว่าสัปดาห์แรกเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะกับการไปเรียน
ก็สนุกดีค่ะ
สนุกดี
สนุกค่ะ แต่ว่าก็แอบเหนื่อยเพราะว่าแบบไม่ได้ไปโรงเรียนนาน
พี่ถามหน่อยว่าระหว่างเรียนออนไลน์กับเรียน onsite เนี่ยชอบเรียนแบบไหนมากกว่ากันคะ
onsite ค่ะ
onsite มีเหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงชอบเรียน onsite มากกว่า
เพราะว่าเรียนออนไลน์แล้วไม่ค่อยเข้าใจค่ะ
แล้วของน้องล่ะคะ
onsite ค่ะ
onsite เหตุผลล่ะคะ
มาโรงเรียนแล้วมัน productive มากกว่า
โอเคค่ะ อันนี้น้องอยู่มอะไรกันแล้วนะคะ
ม.3 ค่ะ
ม.3 แล้วใช่ไหมคะมีวิชาอะไรที่เราชอบเรียนหรือว่ามีวิชาอะไรที่เราแบบไม่เอาดีกว่ามีไหมคะขอสัมภาษณ์หน่อย
วิทย์คณิตโอเคค่ะ แต่ว่าไม่โอเคกับวิชาสังคม
สังคมของน้องล่ะคะ
ไม่โอเคกับประวัติค่ะ โอเคกับวิทย์คณิตเหมือนกันค่ะ
วิทย์คณิตเหมือนกัน แสดงว่าเป็นสายเด็กสายวิทย์คณิตใช่ไหมคะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆมากนะคะ ขอบคุณค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเบนค่ะ
น้อง
ออร์แกนนะคะ
วีซ่าค่ะ
อะไรนะขอใกล้ๆนิดนึง
วีซ่า
น้องล่ะคะ
ตังเมค่ะ
พี่ถามนิดนึงว่าในอาทิตย์แรกที่เราไปเรียนเนี่ยเรารู้สึกยังไงกันบ้างคะ
เหนื่อยค่ะ เหนื่อยเหมือนกันค่ะอ๋อ
ส่งต่อได้เลยค่ะ
เหนื่อยอยากกลับบ้านไปนอนค่ะ เหนื่อยแล้วก็เดินปวดขามากค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็พี่ถามหน่อยว่าระหว่างเรียนออนไลน์กับเรียน onsite ชอบแบบไหนมากกว่ากันคะแล้วก็เพราะอะไรนะคะ
ชอบ onsite เพราะว่าได้เจอเพื่อนค่ะ แล้วก็เรียนรู้เรื่องกว่า
โอเคค่ะ
เหมือนกันค่ะ onsite เพราะว่าเพื่อนนะคะ
ชอบ onsite แต่ก็คิดถึงออนไลน์แล้วตอนนี้
จริงๆก็ชอบ onsite นะเพราะคิดถึงข้าวโรงเรียนค่ะข้าวโรงเรียนอร่อยมาก
ก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
น้องคะ มีเวลาสักแป๊บหนึ่งไหม พอดีว่าพี่ทำช่อง YouTube เลยอยากจะสัมภาษณ์ว่าเปิดเรียนเทอมอาทิตย์แรกเป็นยังไงบ้าง แค่แป๊บเดียวได้ไหมค่ะเก่งมาก ขอบคุณค่ะ ของพี่พวกพี่มีค่ะ พอดีว่าของพี่เป็นสถานพยาบาลนี่เลย จะเป็นของแบบ BRXG Channel นะคะค่ะใน YouTube เลยอันนี้ search ได้เลยค่ะค่ะก็อีกอันหนึ่งมีช่องทางการติดต่อไหม YouTube Facebook หรือว่าเป็นช่องแบบ IG มีไหมคะแบบเผื่อแบบเพื่อนๆแบบอยากจะตามมีไหมเอ่ย มีเป็น IG เป็น IG ใช่ไหมคะสะกด IG ให้พี่ฟังนิดนึงได้ไหมคะ PIG <laughs> ชอบชอบได้ได้ GY.5 ค่ะ .5 ใช่ไหมคะ อ๋อ โอเคค่ะ